ดังนั้นเราก็ต้องรู้เรื่องว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้อะไร ที่คำตอบถ้าตอบตามตัวหนังสือ ที่มีอยู่ในพระบาลีที่กล่าวถึงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็ต้องตอบว่าท่านตรัสรู้อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปาโท คือตรัสรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทตามตัวหนังสือมันเรียงอย่างนั้น แต่ถ้าว่าเราจะพูดกันตามที่เราพูดกันชั้นหลังชอบพูดกันโดยสะดวกเราก็จะพูดว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ ถึงแม้เงื่อนงำในพระบาลีบางสูตรบางแห่งก็พอที่จะทำให้พูดว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ได้เหมือนกัน ท่านก็เน้นในเรื่องที่ว่ารู้อริยสัจสี่สมบูรณ์แล้วจึงจะปฏิญญาตัวว่าเป็นพระพุทธเจ้า แต่ถ้าไปดูในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทก็เห็นชัดว่าตัวหนังสือมันระบุไปยังปฏิจจสมุปบาท ตามลำดับทบไปทบมา ตรัสรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท ทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นมาว่า เรื่องอริยสัจสี่กับเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั่น มันมันมันต่างกันอย่างไร หรือว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้ามีการศึกษาเพียงพอ ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องเดียวกัน เรื่องอริยสัจสี่เป็นเรื่องกล่าวย่อๆเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องกล่าวโดยพิสดาร เช่นถ้าโดยทำนองของอริยสัจสี่นั้นเมื่อถามว่า ความทุกข์เกิดมาจากอะไร ก็ตอบว่าความทุกข์เกิดมาจากตัณหา ตัณหาเป็นทุกข์สมุทัยเกิดทุกข์ นี่ก็ถูกที่สุดนะแต่มันย่อที่สุดเหมือนกัน ส่วนเรื่องปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจตานั้นถ้าถามว่า ความทุกข์เกิดมาจากอะไรมันก็ตอบได้หมด เกิดมาจากอวิชชาเกิดมาจาก ตัณหาเกิดมาจากอุปาทาน แล้วแต่จะชี้ลงไปที่ตรงไหน เพราะว่าสายของปฏิจจสมุปบาทนั้นมันยาวมาก มีตั้งสิบเอ็ดสิบสองอาการ ว่าเกิดมาจากอวิชชาก็ถูกถูก อวิชชาเกิดมาตามลำดับจนกระทั่งมาเกิดเวทนาและเกิดตัณหา มันก็อยู่ในสายของปฏิจจสมุปบาทตัณหาก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ มีตัณหาแล้วมันต้องให้เกิดอุปาทานเสียก่อนมันจึงจะเป็นทุกข์ได้ ตัณหาคือความอยากต้องทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นอุปาทานว่าตัวกูผู้อยากเสียก่อน มันจึงจะมีภพ คือการปรุงขึ้นแห่งตัวตน แล้วก็มีชาติเป็นตัวตนที่สมบูรณ์ สำหรับจะได้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นว่าความเกิดของกูความแก่ของกูความเจ็บของกูความตายของกูโสกะปเทวะทุกขะ โทมนัสอุปายาสของกู นี่เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเข้าใจนะ ว่ามันต้องมีการยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูหรือเป็นของกูเสียก่อนจึงจะเป็นความทุกข์ได้ แม้ในพระบาลีท่านจะกล่าวว่าสั้นๆรุ่นๆว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ นั่นท่านหมายความว่าในนั่นมีความ ยึดมั่นถือมั่นโดย บุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยจิตใจของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ความเกิดจึงจะเป็นทุกข์ความแก่จึงจะเป็นทุกข์ความเจ็บจึงจะเป็นทุกข์ ความตายจึงจะเป็นทุกข์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นทุกข์แก่บุคคลผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่น เช่นพระอรหันต์ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นแล้วความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไม่เป็นทุกข์แก่ท่านเลย ไม่จะเกิดความเจ็บปวดอย่างไรก็รู้สึกว่าเจ็บปวดเท่านั้นไม่เป็นทุกข์แก่ท่านเลย พระพุทธเจ้าก็เหมือนกันแหละความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย หรือว่าความไม่ได้ตามต้องการก็ก็ก็ตาม ไม่ไม่ทำให้พระพุทธเจ้าเป็นทุกข์ เพราะว่าท่านไม่ได้ยึดมั่นสิ่งเหล่านั้นโดยความเป็นตัวตนของตน มันต้องมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นโดยความเป็นตัวตนของตนจึงจะเป็นทุกข์ แต่ถ้าสำหรับปุถุชนคนธรรมดาแล้วพูดว่าความเกิดก็พอความแก่ก็พูดสั้นๆอย่างนั้นก็พอ เพราะว่าปุถุชนคนธรรมดาย่อมยึดมั่นถือมั่นอยู่อย่างเต็มที่ ว่าความเกิดของกูความแก่ของกูความเจ็บของกูความตายของกูอะไรของกู มันก็เป็นทุกข์นะ นี่เรียกว่าพูดอย่างภาษาคนธรรมดาสามัญ เขาจะยึดมั่นความเกิดแก่เจ็บตายนี่ ว่าเป็นของกูเสมอ นั่นพูดว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ก็พอแล้ว เพราะมันมีความยึดมั่นถือมั่นรวมอยู่ในนั้นแล้ว แต่คำอย่างนี้เอาไปใช้กับพระอรหันต์ไม่ได้ พระอรหันต์ไม่มีความยึดถือว่าเกิดแก่เจ็บตายของกู นั่นแม้ว่าร่างกายมันจะแก่มันจะเจ็บจะตายลงไปนี่ท่านก็ไม่ได้เป็นทุกข์ ท่านรู้สึกว่ามันเจ็บปวดอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเป็นความเจ็บไข้อย่างนั้นก็เป็นไปสิมันก็เป็นของให้ความเกิดแก่เจ็บ ตายนั่นนะมันไม่ใช่ของฉัน มันก็กลายเป็นของเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามธรรมดาไปไม่ทำให้เป็นทุกข์ นี่การตรัสรู้ ว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ใจความสำคัญที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดมีน้ำหนักมากที่สุดก็คือความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เมื่อกล่าวโดยสรุปย่อที่สุดแล้วเบญจขันธ์ที่มีอุปาทานยึดถือนั่นแหละเป็นตัวทุกข์ และมันทุกข์เพราะยึดถือถ้าไม่ยึดถือมันก็ไม่เป็นทุกข์ จิตที่มีความยึดถือเป็นตัวกูของกูในสิ่งใดก็ตาม มันก็ต้องเป็นทุกข์ สิ่งที่จะถูกยึดถือนั่น ก็คือขันธ์ห้านั่นเอง คำว่าขันธ์ห้านี่สำคัญมาก สำคัญตรงที่ว่า พวกเราไม่รู้จัก ตัวจริงของมันรู้จักแต่ชื่อฟังแต่เสียงด้วยหู ท่องว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอยู่ที่ไหน ขอร้องให้ทุกคนสนใจเป็นพิเศษให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้า กันนี้ให้ให้ให้จริง ให้พอสมควร ให้จริงจังถึงที่สุดก็ยิ่งดี ว่าความยึดถือนั้นมันมีอยู่ในกลุ่ม สังขาร ใช้คำว่ากลุ่มสังขารเดี๋ยวจะไปปนกับคำว่าสังขารซะอีก ใช้คำว่าในกลุ่มของการปรุงแต่งห้ากลุ่ม ขันธ์ขันธ์คำนี้แปลว่ากลุ่มแปลว่ากอง คือมันไม่ใช่สิ่งเดียว มันประกอบอยู่ด้วยสิ่งหลายสิ่งรวมกันอยู่เช่นรูปขันธ์ มันก็มีธาตุหลายธาตุมีอะไรหลายอย่างรวมกันอยู่เรียกว่ากลุ่มรูป รูปขันธ์ ในเวทนาความรู้สึกที่เป็นเวทนาก็เหมือนกันมันมีอะไรหลายหลายสิ่งรวมกันอยู่เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นผลเป็นอะไรรวมอยู่ในนั้น ก็เรียกว่ากลุ่มเวทนา กลุ่มสัญญาก็เหมือนกันอีกแหละมันก็มีธรรมะที่เนื่องด้วยกันเกี่ยวข้องอยู่ด้วยกันเป็นเหตุก็มีเป็นผลก็มี มันก็เรียกว่ากลุ่มสัญญา กลุ่มสังขารความคิดนึกเนี่ยก็มีอะไรหลายอย่างรวมกันอยู่ในนั้นเรียกว่ากลุ่มความคิดหรือกลุ่มสังขาร ที่กลุ่มวิญญาณมันก็ต้องมีอะไรรวมอยู่มันจึงจะเป็นวิญญาณปรากฏออกมา อย่างน้อยประกอบด้วยอายตนะภายในและอายตนะภายนอกถึงกันเข้าแล้วเกิดจักษุวิญญาณ ในความหมายคำว่าวิญญาณมันต้องรวมอายตนะนั่นอยู่ด้วยจึงเรียกว่ากลุ่ม
ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย รายการพุทธธรรมนำสุข ได้เวียนมาถึงข้าว อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอให้เราต้อนรับรายการนี้ชนิดที่สำเร็จประโยชน์ แก่เรา ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คือขอให้พุทธธรรม นำสุขมาได้จริงๆ ข้อนี้จะเป็นไปได้ก็เพราะการกระทำของเราทั้งหลายคนอื่นไม่ช่วยมาทำให้ได้ ถ้าพูดอย่างชาวพุทธก็ว่าต้องเป็นที่พึ่งแก่ตนเอง เราต้องทำให้แก่ ตัวเราเอง ให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตาแห่งปัจจุบัน อิทัปปัจจยตาที่จะต้องประพฤติปฏิบัติในปัจจุบันอย่างไรต้องทำให้เต็มที่ แล้วก็จะเกิดผลขึ้นมาตามกฎแห่งอิทัปปัจจยตานั้นสมตามความมุ่งหมายทุกประการ เดี๋ยวนี้เรามี อิทัปปัจจยตาในข้อที่ว่าจะต้องประพฤติกระทำให้พุทธธรรมนำความสุขมาให้จนได้ ข้อนี้ มันอยู่ที่การปรับปรุงชีวิตของเราให้ถูกต้อง ให้เป็นชีวิตที่ถูกต้อง พูดอย่างนี้ก็ พอ สำหรับคำพูด แต่ไม่พอสำหรับจะเข้าใจ คำว่าชีวิตถูกต้อง มันก็ต้องเป็นชีวิต ที่เย็น สงบสุขเยือกเย็นไม่มีปัญหาไม่มีความรู้สึกทนทรมาน นี่เรียกว่าชีวิตเย็น อีกอย่างหนึ่งตรงกันข้ามคือชีวิตร้อน อยู่ด้วยความทนทรมานเหมือนกับว่านั่งอยู่ในกองไฟ ขอให้จำไว้ในฐานะเป็นข้าศึก ต่อกันว่าอย่างหนึ่งเป็นชีวิตร้อนอย่างหนึ่งเป็นชีวิตเย็น ถ้าพุทธธรรมนำสุขมาได้จริงชีวิตนี้จะเป็นของเย็นเป็นชีวิตเย็น เย็นอกเย็นใจเย็นไปทุกอย่าง ตัวเองเย็นแล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นร้อน ทำให้ผู้อื่นพลอยเย็นไปด้วยได้นี่เรียกว่าชีวิตเย็น สิ่งที่เรียกว่าชีวิตชีวิตนี่มัน มีความหมาย พิสดารลึกลับซับซ้อน เราจะตัดบทเอามาสั้นๆแต่เพียงว่าชีวิตนี่ มันคือจิต ชนิด ที่กำลังประกอบอยู่ด้วยคุณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือว่าประกอบอยู่ด้วยกิเลสหรือว่าประกอบอยู่ด้วยโพธิ มันมีสองอย่างแค่นั้น กิเลสคือความผิด ความชั่วความเศร้าหมองความมืดมน นี่เรียกว่ากิเลส โพธินั่นตรงกันข้ามคือความสว่างไสวความรู้แจ้งความรุ่งเรืองด้วยปัญญาความเป็นปกติสุข ถ้าจิตประกอบไปด้วยกิเลส ชีวิตนี้ก็เป็นของร้อน ถ้าจิตประกอบอยู่ด้วยโพธิ ชีวิตนี้ก็เป็นของเย็น ท่านทั้งหลายชอบไปที่ต้นโพไปไหว้ที่ต้นโพไปบูชาที่ต้นโพเอาไม้ค้ำโพ เก็บใบโพมาไหว้บูชานั่นระวังให้ดีๆว่า ได้รับประโยชน์จากโพหรือโพธินั่นเพียงพอแล้วหรือยัง โพธินี่คำเดียวกับกับคำว่าพุทธะ โดยตัวหนังสือเขาแปลว่าตื่นนอน หรือตื่นจากหลับ คนที่หลับอยู่นั่นไม่มีโพธิ คนที่ตื่นจากหลับจึงจะมีโพธิ หลับอย่างธรรมดาสามัญนี่ไม่ไม่ไม่เท่าไรไม่ค่อยมีความหมายเท่าไร หลับด้วยความโง่หลับด้วยอวิชชานั่นแหละมีความหมายมาก คนเราหลับอยู่ด้วยความโง่ ลืมตาที่วิ่งเต้นอยู่ กระโดดโลดเต้นอยู่เล่นหัวอะไรอยู่มันก็เป็นคนหลับ หลับตรงที่ว่ามันไม่มีโพธิ ไม่มีปัญญาไม่มีวิชาที่จะรู้ อย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไร นี่คนหลับที่จะวิ่งเต้นอยู่ได้ ถ้ามันมีกิเลส เป็นความหลับอย่างนี้แล้วไอ้ชีวิตนี้จะเป็นชีวิตร้อน แต่มันก็ร้อนแปลกๆที่ว่า คน ผู้ถูกเผานั้นไม่รู้สึกร้อน บางทีกลับจะชอบ ไปเสียอีกเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นความทุกข์ทรมาน เป็นความสนุกสนานไปเสียก็มี อย่างที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปว่าบางคนหลงไหลถึงขนาดที่เรียกว่าเอาเอากงจักรเป็นดอกบัว เอาความวินาศฉิบหายมาเป็นสิ่ง ที่พอใจ จิตนี้ประกอบด้วยกิเลสอย่างนี้แล้วก็เกิดชีวิตร้อน ถ้าจิตนี้ประกอบอยู่ด้วยโพธิ ลืมตา จากความหลับแล้วมีความถูกต้องแล้วก็เป็นชีวิตเย็น ดูให้ดีดูให้ดีจะเห็นได้ว่าไอ้ชีวิตชีวิตนี่มันเหมือนกับภาชนะ ตัวมันเองยังไม่มีอะไร เป็นของกลางๆเหมือนกับภาชนะ แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรลงไปในชีวิตนั้น ชีวิตของคนบางคนเต็มไปด้วยกิเลส ชีวิตของคนบางคนเต็มไปด้วยสติปัญญา นี่แหละคือข้อที่ว่าจงมองดูชีวิตนี้ว่ามันเป็นเหมือนกับภาชนะ แล้วแต่จะใส่อะไรลงไป เอาของสกปรกเน่าเหม็นใส่ลงไปมันก็เป็นชนิดหนึ่งเอาของสะอาดมีประโยชน์ใส่ลงไปมันก็เป็นชนิดหนึ่ง เหมือนว่าภาชนะนี้ เอาดินเอาทรายเอาก้อนอิฐใส่ลงไป มันก็มีค่าเท่านั้นแหละ ถ้าว่าภาชนะนี้เอาเพชรพลอยทองคำอะไรใส่ลงไปมันก็มีค่าอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเห็นได้ว่ามันเป็นสิ่งที่กระทำได้ปรับปรุงได้ ปรุงแต่งได้ เราทั้งหลายจงมีความรู้ที่เพียงพอในการที่จะปรุงแต่งให้ชีวิตนี้เป็นไปแต่ในทางที่น่าปรารถนา อย่าให้มีความทุกข์ในเบื้องต้น เสร็จแล้วก็มีความพอใจ เป็นความสุข ถ้าจะให้ไปไกลไปกว่านั้นอีกก็ให้ปล่อยความยึดมั่นถือมั่นในชีวิตนั่นเสีย ให้จิต อิสระไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆแม้ในชีวิตนั่นเอง อย่างนี้ก็เรียกว่าจิตมันหลุดพ้น ถ้ามันยังมาสารวนอยู่แต่กับเรื่องของชีวิต ของปรุงแต่งในชีวิตจิตนี้ก็จะไม่หลุดพ้นจิตนี้ก็จะผูกติดกันไปกับความยุ่งเหยิงของชีวิต ในชีวิตนี่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยซึ่งมีอยู่มากมายทั้งภายนอกและภายใน มีตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเครื่องถ่ายทอด มันก็มีเรื่องมาก ชีวิตมันก็ยุ่งมาก ถ้าจิตไปผูกพันกันเข้ากับสิ่งชนิดนี้จิตนี้ก็จะต้องทนทรมาน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวฟูเดี๋ยวแฟบเดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร้ายเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ ไม่น่า ไม่น่าชื่นใจ <laughs> ว่าอย่างนั้นเลยไม่น่าชื่นใจ ถ้าจิตเป็นอิสระมันก็ไม่เป็นไปตามสิ่งที่เข้ามาแวดล้อม มันอยู่ในความสงบ มันอยู่ด้วยความว่างจากสิ่งรบกวน พูดว่าจิตว่างจิตว่างนี่คนเข้าใจผิดกันอยู่มาก คล้ายๆกับตายแล้วไม่ได้ทำอะไร จิตว่างนั้นไม่ต้องตายยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าว่างจากสิ่งรบกวน จิตนั้นก็เลยสบายเพราะไม่มีอะไรรบกวนไม่มีอะไรปรุงแต่ง ไม่มีอะไรมาผูกพันไม่มีอะไรมาหุ้มห่อไม่มีอะไรมาครอบงำไม่มีอะไรมาร้อยรัด แผดเผาทุกอย่างเลย มันไม่ติดอยู่กับ กิเลสหรือความยึดมั่นถือมั่นใดๆเรียกว่ามันว่าง เหมือนกับเมื่อเราว่างงานน่ะเราสบายเท่าไร แล้วเมื่อเราติดธุระยุ่งไปหมดนะ เราทนทุกข์สักเท่าไรเอาความหมายนี้เป็นหลักก็พอแล้ว ว่าเมื่อเราว่างจากสิ่งรบกวนเราสบายเท่าไรเมื่อเราเต็มไปด้วยสิ่งรบกวนเราเป็นทุกข์ทรมานเท่าไร เราเราจงจัดให้จิตของเราเนี่ยว่างจากสิ่งรบกวน แม้ว่าไอ้ชีวิตเปลือกนอกมันจะถูกกระทบกระทั่งจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือในโลกนี้มันจะเกิดวิปริตอุบัติเหตุอะไรใดๆขึ้นมา ก็มันอยู่ที่เปลือกนอก จิตใจในภายในอย่าได้หวั่นไหวไปตามสิ่งเหล่านั้น เดี๋ยวนี้โลกนี้อยู่ในภาวะที่เลวร้ายยิ่งขึ้นทุกที โลกนี้จะมีสิ่งที่ทำให้เกิดความรักความโกรธความเกลียดความกลัว ความวิตกกังวลความอาลัยอาวรณ์ความอิจฉาริษยาความหึงความหวงความอาฆาตมาตร้ายอุสารพัดอย่างยิ่งขึ้นทุกที เต็มไปด้วยสิ่งเลวร้ายอย่างนี้มากขึ้น มากขึ้น เราจงอยู่ในโลกนี้ในลักษณะที่อย่าได้ไปแตะต้องกับสิ่งเหล่านั้นเลย มีธรรมะ ในฐานะที่เป็นพุทธธรรมให้เพียงพอ เป็นที่ตั้งเป็นที่ยึดหน่วงแห่งจิตใจ ไม่ต้องไปแตะต้องกับสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นนี่เรียกว่าจะอยู่อย่างสงบสุข เป็นจิตที่หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากปัญหาทั้งปวง มีรูปภาพรูปหนึ่งเป็นภาพปริศนาธรรมเขียนไว้ดี ว่า จงอยู่ ในโลกนี้เหมือนกับลิ้นงูอยู่ในปากงู เป็นภาพลิ้นงูอยู่ในปากงูโดยไม่ถูกกับเขี้ยวของงู ลิ้นงูแกว่งไปแกว่งมาอยู่ในปากของงูโดยไม่ถูกกับเขี้ยวเขี้ยวของงู มันก็ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวนี้เราก็อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเขี้ยวงู นานาสารพัดอย่างมากมายเหลือเกินก็ระวังอย่าไปถูกกันเข้ากับเขี้ยวงู พยายามทำให้เหมือนกับว่าลิ้นงูไม่ถูกกับเขี้ยวงูแม้ว่าอยู่ในปากงู ท่านทั้งหลายจึงเตรียมตัวไว้ให้ดี ยิ่งในอนาคต งานไกลไปเท่าไร โลกนี้ก็จะยิ่งเต็มไปด้วยเขี้ยวงูมากขึ้นเท่านั้น เผลอนิดเดียวก็กระทบกันเข้ากับเขี้ยวงู แล้วก็จะได้รับพิษงูแล้วก็จะเป็นทุกข์ เดี๋ยวนี้ก็เป็นอยู่ในลักษณะอย่างนี้รู้ได้ตรงที่ว่า คนในโลกนี้เป็นโรคประสาทกันมากขึ้นมากขึ้น ด้วยดีมันรวมท่านอยู่คนหนึ่งด้วยหรือเปล่าเล่า ในบรรดาคนที่กำลังเป็นโรคประสาท งอมแงม มันรวมท่านอยู่ด้วยคนหนึ่งหรือไม่เล่า นี่ก็หมายความว่ามันได้ไปถูกกับเขี้ยวงูเขาแล้ว มันไม่อยู่ในโลกอย่างปลอดภัยแล้วมันไปถูกกับเขี้ยวงูกันแล้ว เป็นโรคประสาทบ้างเป็นโรคหัวใจบ้างเป็นโรคอะไรอีกหลายๆอย่างที่เกิดมาจากการที่ไม่ดำรงจิตไว้ให้ถูกต้อง กระโดดโลดเต้นอยู่ด้วยความรักบ้างความโกรธบ้างความเกลียดบ้างความกลัวบ้าง ความอิจฉาริษยาบ้างความอาลัยอาวรณ์บ้างความวิตกกังวลบ้างอู้ นับไม่ไหวแล้ว ซึ่งเรียกว่ามันจะเป็นพิษงู ที่เขี้ยวงูที่ไปกระทบเขานิดเดียวมันก็มีเรื่องแล้ว นี่ไม่มีความสุข ถ้าจะให้พุทธธรรมนำสุข ท่านก็จะต้องจัดการกับสิ่งเหล่านี้ให้ถูกต้อง มันจะมีเขี้ยวงูมีพิษงูก็ช่างหัวมัน มันมีไปตามเรื่องฉันไม่ถูกก็แล้วกัน ถือหลักที่ว่าอยู่ใน โลกนี้เหมือนกับลิ้นงูอยู่ในปากงูไม่ถูกเขี้ยวงู มันเป็นคำเปรียบมันเป็นอุปมา ที่เอามาพินิจพิจารณาและประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามความหมายอันนั้นเท่านั้นเอง เราอาศัยพุทธธรรม ที่สอนถึงที่สุด เป็นความไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนของตนจิตว่าง จากความยึดถือ จิตเกลี้ยงจากความยึดถือ จิตหลุดพ้นจากความยึดถือ ไม่มีความยึดถือ ไม่เห็นว่าอะไรเป็นตัวตนหรือของตนที่จะต้องยึดถือ เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ เป็นไปตามกฎของธรรมชาติซึ่งจะ ซึ่งจะไม่ยอมอ่อนน้อมให้แก่ใคร มีแต่ผู้นั้นจะต้องประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ ในส่วนที่ไม่ไปแตะต้องกับเขี้ยวงูหรือพิษงู ดำรงตนอยู่ในความถูกต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนเป็นของตน จิต ดำรง ตนดำรงตัวดำรงจิตเองไว้ได้ ในลักษณะที่ไม่ผิดพลาดในกรณีใดๆ อันเกี่ยวกับชีวิตนี้ นี่คือพุทธธรรมนำสุขมา จิตชนิดนี้มีพุทธธรรม และพุทธธรรมก็นำสุขมา จึงหวังว่าท่านทั้งหลายจะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าพุทธธรรม แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในข้อที่ว่าจะนำสุขมาให้ได้อย่างไรยิ่งขึ้นไปทุกที ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติอันสูงสุดนี้แล้วอยู่เป็นสุขทุกทิพาราตรีกาลเทอญ